ตำนานผีญี่ปุ่น ทางกลับบ้านที่กลับด้าน Ura gaeshi no Kaerimichi ตำนานลึกลับจากจังหวัดโทชิกิ ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งที่รายล้อมด้วยป่าเขาและทางเดินเก่าแก่มีถนนเส้นหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกกันว่า เส้นทางกลับบ้านที่กลับด้าน ถนนเส้นนี้จะดูไม่มีอะไรแปลกตาในเวลากลางวัน เป็นถนนแคบๆที่ผ่านสวน และเนินเขาแต่เมื่อใดก็ตามที่ดวงอาทิตย์ลับฟ้า และคุณเดินกลับบ้านผ่านเส้นนี้เพียงลำพังสิ่งประหลาดจะเริ่มเกิดขึ้นกฎของถนนสายนี้ชาวบ้านร่ำลือว่า หากใครเดินผ่านถนนนี้ หลังเวลา4 ทุ่ม พวกเขาอาจพบว่าโลกรอบตัวเอง ริมกลับด้าน บ้านที่คุ้นเคยจะหันหลังให้เสียงเท้าของคุณจะดังจากทิศตรงข้ามเงาของคุณจะเคลื่อนไหวต่างจากร่างจริง และที่แปลกที่สุด ถ้าคุณเดินไปข้างหน้า คุณจะกลับไปอยู่จุดเริ่มต้นซ้ำๆเด็กหญิงชื่อมิโอมีตำนานเล่าว่าในสมัยโชวะมีเด็กหญิงชื่อมิโอที่อาศัยอยู่บนเนินเขาเหนือเมืองเธอกลับบ้านช้าในคืนหนึ่ง เพราะเรียนพิเศษแต่กลับหายตัวไประหว่างทางผ่านถนนเส้นนี้ไม่มีใครพบศพเธอแต่หลายปีต่อมาชาวบ้านบางคน เริ่มได้ยินเสียงเด็กหญิงร้องว่า นี่ไม่ใช่บ้านของฉัน ทำไมฉันกลับไม่ได้สักที บางคนบอกว่า หากคุณได้ยินเสียงนี้ห้ามตอบกลับหากคุณพูดว่า บ้านอยู่ข้างหน้า คุณจะถูกดึงเข้าไปอยู่ในมิติกระจกนั้นไปตลอดกาลเส้นทางที่คุณจะกลับบ้าน ซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่ไม่มีวันถึงวิธีรอดชีวิตชาวบ้านเชื่อว่าถ้าคุณเผลอหลงเข้าไปในทางกลับบ้านที่กลับด้าน ให้คุณปิดตาแล้วเดินถอยหลังไปสามก้าวพูดว่า ขอคืนทางของฉัน จากนั้นห้ามหันหลังกลับมามองแม้แต่ครั้งเดียว จนกว่าจะพ้นถนนสายนี้ความจริงหรือแค่เรื่องเล่าว่ากันว่ามีคนทดลองเดินเส้นทางนี้ในยามดึก และบางคนก็ไม่เคยกลับมาอีกบ้าง ก็ถูกพบในสภาพจิตหลอนพูดคำว่า ไม่ใช่บ้านฉันซ้ำไปมาบ้านหลังนั้น ที่พวกเขาเห็นในความทรงจำอาจไม่มีอยู่ในโลกนี้อีกต่อไปแล้วกดไลก์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น